SALT PRO CHEWS รสพลัม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เย้
2 เม็ดครับคุณเนะอันนี้รสใหม่นะ ให้ทดลอง 15 นาทีก่อนวิ่ง
ค่ะ
เราจะกิน Salt Pro Chew 2 เม็ดกันก่อนนะครับ
อร่อยมาก เหมือนขนมรสบ๊วยตอนเด็กอ่ะ
จริงปะ
จริง อร่อยมาก
วันนี้เดี๋ยวเราไป วิ่งเล่นกันนะคุณเนะนะ
ไปวิ่งกันเลย
วิ่งกันชิวๆคุยกันเพลินๆ วันนี้ก็ไม่ได้จะวิ่งเร็วอะไร วิ่งแบบ เน้นเก็บเบส เพื่อที่จะเข้าตารางใช่ไหมของคุณเนเนี่ยใกล้เข้าตารางอย่างช่วงนี้
ช่วงนี้กำลังบิวตัวเองอยู่ค่ะ ก็มีเล่นเวท แล้วก็วิ่งเก็บเบสมาเรื่อยๆ เตรียมเข้าตาราง
วันนี้จะมาชวนคุณเนคุยกันเรื่อง อิเล็กโทรไลต์อีกแล้ว
คือช่วงนี้อากาศร้อนน่ะ
<laughs>
แล้วก็เสียเหงื่อเยอะมาก
เสียเหงื่อเยอะมากแบบ
อย่าว่าแต่วิ่งเลยนะ แค่แบบใช้ชีวิตธรรมดาตอนกลางวันก็เหงื่อออกเต็ม
เมื่อกี้คือ ครูเนะนะครับ เปิดตู้เสื้อผ้าค้นหาเสื้อผ้าจะใส่มาวิ่ง เหงื่อแตกแล้ว
ใช่ ยังไม่ทันออกวิ่งเลย
ยังไม่ได้ออกวิ่งเลย
แค่หาชุดวิ่งอ่ะ
<laughs> คือเหงื่อของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะ ระบายออกมาในตอนที่เราร้อนใช่ไหมโดยเฉพาะเวลาที่เราวิ่ง แต่ถ้าทั่วไปใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเนาะ
ค่ะ
แต่สำหรับหลายๆคนก็คือเหงื่อออกเยอะมากทั้งๆที่แบบว่าแค่ทำงานเนาะ
คือ ค่ะ คือธรรมชาติของร่างกายแต่ละคนอาจจะมีการระบายความร้อนแล้วก็เหงื่อออกเยอะน้อยต่างกันด้วย อย่างเช่นเนะเนี่ยเป็นคนประเภทที่ เปียกทั้งตัว เหงื่อนี่ออกเยอะมากเต็มผม
ใช่ เกลือแร่ที่สูญเสียไปกับเหงื่อนะครับ
เหมือนที่เราสังเกตเวลาวิ่งแล้วเหงื่อออกเยอะมันเป็น
ใช่ ใช่
ผงสีขาวๆติดตามตัวใช่ไหมคุณศักดิ์
ใช่ใช่ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันกับคุณเนแบบ อาจจะลงลึกนิดนึงว่าแต่ละธาตุแต่ละธาตุเนี่ย มันอะ เขาเรียกว่าอะไร มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
คือเราได้ยินบ่อยว่าเกลือแร่มันก็จะมีแมกนีเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมโซเดียม แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยอะไรเราระหว่างวิ่งบ้างคะ
ใช่ใช่ใช่อิเล็กโทรไลต์เนี่ยชื่อมันก็คืออิเล็กโทรไลต์อยู่แล้ว ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า เฮ้ยมันเกี่ยวกันกับไฟฟ้าด้วยเหรอ
คือถ้า ใช่ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ กระตุ้นเอาพูดกันง่ายๆเนาะมันคือเกิดทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการกระตุ้นทางไฟฟ้านะ
อืม
ก็เพื่อที่จะให้ทำงานได้อย่างปกติ นะครับ ส่วนที่สำคัญเลยเกี่ยวกับการวิ่งเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อ การที่กล้ามเนื้อหดเนี่ย มันจะต้องถูกกระตุ้นด้วยไฟฟ้า
อ๋อ
เคยได้ยินป่ะแบบว่าโดนแบบไฟฟ้าเข้าไปที่กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยแล้วมันก็กระตุกอ่ะ
เออเคย
คล้ายๆอย่างนั้น
ก็เหมือนเวลาไปทำกายภาพ
ใช่ใช่
เขาเอาคลื่นไฟฟ้า
ใช่เอาคลื่นไฟฟ้ามา
หรือว่าเวลาแบบเอาคลื่นไฟฟ้ามาใส่ที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันก็จะกระตุกกล้ามเนื้อมันก็จะกระตุกเหมือนกันเลยนะครับ ในการกระตุกของกล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันจะต้องใช้ตัวอิเล็กโทรไลต์เนี่ย เป็นตัวช่วยนะ พอเราขาดไปมันก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออย่างแน่นอน
อ่า
แล้วยังมีเรื่องสมดุลกรดด่างนะครับกรดด่างในเลือดอะในร่างกาย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมสารอาหารด้วยนะ โอ้นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะ เรื่องการดูดซึมอาหารก็เกี่ยวนะครับ แล้วประสบการณ์ของการสูญเสียเกลือแร่ของครูเนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือเนื่องจากเป็นคนเหงื่อออกเยอะค่ะ สมมุติว่าเราวิ่งไปถึงประมาณระยะสัก15 โลแล้วถ้าวันนั้นอากาศร้อนน่ะเนจะเริ่มรู้สึกกินน้ำเปล่าเท่าไหร่ก็ยังไม่อิ่ม คือ
อ๋อ
กินน้ำเท่าไหร่ก็ยังหิวน้ำอ่ะ
อ่า
แล้วก็คือถ้ากินน้ำมากกว่านั้นก็คือจะจุกแล้วไม่ได้แล้วแสดงว่ามันเริ่มไม่สมดุลแล้วใช่ไหมคุณสา
อ่า อ่าใช่ใช่คืออาการ dehydrate นะครับ เป็นอาการแรก ๆ เลย เพราะว่าตัวโซเดียมเนี่ยจะมีผลโดยตรงต่อการ dehydrate
อ่า
นะครับ อย่างสมมติว่าเราเคยได้ยินว่ากินเกลือแล้วตัวบวมป่ะ
เออเคยได้ยิน
กินโซเดียมเยอะแล้วแบบตัวบวมน้ำอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ ก็คือตรงข้ามกันก็คือถ้าเราเสียโซเดียมไป การเก็บกักน้ำของเรามันก็จะต่ำลง
อ่าคือร่างกายเราจะเก็บกักน้ำได้น้อยลง
นึกออกไหม ใช่ แต่ว่าโดยการใช้ชีวิตปกติของเราเนี่ย ไตของเราเนี่ยมันจะช่วยกรองตัวของเกลือแร่ออกไป ส่วนเกินออกไปใช่ไหม
ค่ะ
เวลาที่มันเกินอ่ะ มันก็จะช่วยจัดการแหละ แต่เวลาที่มันขาดอ่ะ มันช่วยอะไรเราไม่ได้
เออมันก็พยายามบอกเราแหละ
เราก็เลย ใช่ เราก็เลยจะต้องกินเข้าไปนะครับเพื่อ
คราวนี้ก็เลยทำให้รู้ว่าไม่ใช่ว่าแค่กินน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วมันจะหายเนาะมันต้องมีความ
ใช่
balance ของเกลือแร่ใช่ไหมคุณศักดิ์
ใช่ มันต้องมีความแบบรักษาสมดุลของเกลือแร่นั้นเอาไว้ เพราะว่าตัวโดยเฉพาะตัวโซเดียมนะมันเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ที่เสียไปเยอะกว่าเพื่อน
อ่า
นะครับ ตัวถัดมาก็คือคลอไรด์
คอไลน์
คลอไรด์ตัวนี้เนี่ย
มันช่วยอะไร คือเราได้ยินแล้วจะแบบเอ๊ะ
เออ
คอไลน์คืออะไรนะ
เออคลอไรด์เนี่ยก็คือจริงๆมันก็มากับโซเดียมนั่นแหละ เกลือมันจะมีโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหม
อ่า
เวลามันโดนน้ำละลายน้ำมันก็จะแตกตัวนะครับ มันก็มีหน้าที่ทั้งสองอันนะ ตัวคลอไรด์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะหลักๆของเขาเนี่ยก็คือช่วยรักษาสมดุลกรดแล้วก็ด่างในร่างกายนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีกรดด่างที่แบบผิดเพี้ยนไปร่างกายก็จะผิดเพี้ยนตามนั่นแหละนะครับอาจจะมีอาการแบบมึนงงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ บางทีร้อนจนปวดหัวอะ
ใช่ใช่สดชื่นนะ ตัวหลักอีกตัวหนึ่งก็คือโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สูญเสียเยอะอะไรมาก แต่ว่ามีความสำคัญมาก
คือขาดไม่ได้เหมือนกัน
ขาดไม่ได้เลยอันนี้เป็นตัวที่แบบ
ต้องใช้น้อยแต่ขาดไม่ได้
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไปดูเจลหรือว่าเกลือแร่เนี่ยให้ดูตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับ ตะคริว
อ๋อโพแทสเซียมคือเกี่ยวกับตะคริว
เคยเป็นตะคริวไหมคุณเนี่ย
เคยสิคะ นักวิ่งคะ
เป็นยังไงอาการเป็นตะคริวเป็นยังไง
ตอนแรกมันก็จะเริ่มตอดๆเราก่อนทุกคน <laughs> ขากล้ามเนื้อมันก็เริ่มเกร็ง
มันจะเกิดหดเกร็งค้าง
อ่าใช่ แล้วก็
วิ่งได้ไหม
ยังได้อยู่
<laughs>
จิตใจนักวิ่งทุกคนเรารู้
เราก็จะพ
ตะคริวแค่ไหนเรายังอยากไปต่อ
อฝืนไปได้หน่อยหนึ่งอย่างผมก็เคยนะตอนแบบหนักๆเลยคือตอนสิงคโปร์
อ่าค่ะ
เสียเกลือแร่เยอะนะครับกินแบบเกลือแร่เติมเข้าไปไม่ทันเสียน้ำเยอะร้อนมาก
คือ เนก็ไม่เคยเป็นตะคริวนะเพื่อนๆลองแชร์มานะแต่ว่าเคยมีคนเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ยมันขึ้นตัว ขึ้นท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ขึ้นขานะ
ใช่ของ ผมเป็นประมาณขานะครับน่องอะไรเงี้ยล็อกเลยนะ ก็เป็นตะคริวได้นะครับสำหรับโพแทสเซียม ถัดมาเป็นแมกนีเซียม รู้จักไหม
แมกนีเซียม ก็คือทุกคนเคยได้ยินแหละตอนสมัยมัธยมอะ
<laughs>
ตอนเรียนวิชาแบบเคมีอะไรเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรอะ
มันช่วย ไม่รู้มันช่วยอะไรนะครับ ผมเองก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับเนี่ยจดมาให้เลยนะแต่สรุปมาสั้นๆนะครับว่า แมกนีเซียมเนี่ยเขา ช่วยในการ recovery
โอ้
นะครับกล้ามเนื้อ
โอ้สำคัญมากนะคะ
หลักๆเลยนะ สองก็คือช่วย ทำงานร่วมกับเอนไซม์ จำนวนมาก
อืม
คือเอนไซม์เนี่ยในร่างกายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่คอยไปกระตุ้นใช่ไหม
ค่ะ
ไปคอยช่วยงานอ่ะไปคอยช่วยงานตัวช่วยงานนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันทำงานไม่ดี การใช้พลังงานเนี่ยแย่ลง
อืม
เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่ไหม
เพราะมัน
การใช้พลังงานของเราแย่ลงก็คือเหมือนแบบเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยง่าย
ก็ใหญ่ ค่ะ
แสดงว่าถ้าเราวิ่งไปแล้วขาดเกลือแร่เนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายใช่ไหมเคยเป็นปะ
อืมอืม อ่ะเป็นเหมือนกันคือมันจะเริ่มเหนื่อยกว่าปกติเวลาที่เราเหงื่อออกเยอะแล้วร้อนมากทั้งที่กล้ามเนื้อก็ยังไหวนะ
ตัวสุดท้ายก็คือแคลเซียมนะครับ ตัวนี้เนี่ย
อันนี้ได้ยินบ่อยอ่ะ
ตัวนี้เนี่ยเราได้ยินบ่อยจากแบบ
มันเกี่ยวกับกระดูกไหมอ่ะคุณ
ถูกต้อง เกี่ยวกับกระดูกแน่นอนนะครับแคลเซียมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดแคลเซียมก็คือง่ายๆก็คือกระดูกพรุน
อ่า
เป็นโรคกระดูกกระดูกไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราวิ่งเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะต้องเสียแคลเซียมเหมือนกันนะ
อืม
เนื่องจากว่ามันอาจจะแบบเสียไปกับ ของเหลวอย่างเหงื่ออย่างอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะครับนิดๆหน่อยๆเราก็ควรที่จะเติมเข้าไปด้วยเป็นตัวที่สำคัญ
อืม
คือถ้าเกิดว่า ถึงจะออกมาน้อยเสียน้อยแต่ไม่เติมเข้าไปเนี่ยก็ลำบากอยู่สำหรับนักวิ่งระยะไกล
ค่ะ คือเหมือนที่คุณสารเล่ามานะเนจะได้ยินคำว่าความสมดุลบ่อยมาก
ๆใช่
มันเป็นเรื่องที่ว่ามันน้อยแต่ว่ามันสำคัญว่าต้องรักษาสมดุลของร่างกายไว้
ใช่ คำถามก็คือแล้วทำไมเราไม่กินแค่เกลือ
เออทำไมอ่ะ
หมายถึงเกลือโซเดียมคลอไรด์อ่ะ
กินเกลือกับมาม่าพอไหม
เออ
<laughs>
มันจะไม่พอตรงที่ว่าร่างกายเนี่ยเวลาเรากินเกลือมากเกินไปนะครับหรือว่ากินเกลือเข้าไปเหมือนจะทดแทนเกลือแร่โซเดียมที่สูญเสียไปเนี่ย การดูดซึมของร่างกายที่เกิดขึ้นในลำไส้เล็กเนี่ยมันก็อาจจะปั่นป่วนได้
อ๋อ
นะครับมันก็จะทำให้เราบวมน้ำนั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งการบวมน้ำเนี่ยมันก็จะไปปั่นป่วนระบบของเกลือแร่ส่วนอื่น
คือระบบการทำงานของของเหลวในร่างกายอื่น
ใช่ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ นักทดลองวิทยาศาสตร์แพทย์ทุกคนก็คือ เลยให้เรากินเกลือแร่เวลาเรากินเกลือแร่เนี่ยจะต้องกินเกลือแร่ที่ มี ตัวของ
ๆและธาตุอื่น
ธาตุต่างๆใช่ธาตุต่างๆที่เราเล่ามาเมื่อกี้ ให้ครบ
ๆค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปแล้วมันจะได้ดูดซึมได้ไปด้วยกัน
อืม
เพื่อให้มันไม่ปั่นป่วนนะครับไม่แหลมไปทางใดทางหนึ่ง
อา ค่ะ
สำหรับการขาดเกลือแร่แบบหนักๆเลย หนักๆเลย เหมือนวันนั้นอะที่คุณเนเป็นอะ
โอ้โฮทุกคนอันนี้คือเรื่องเล่าในตำนานชีวิตของเนะเลย
เป็นไงบ้าง
อีกเรื่องหนึ่งเลยคือมันมีอยู่วันหนึ่งที่เนะไปวิ่งงานบางแสน21
อ่า
ซึ่งเนะเนี่ยชอบวิ่งระยะ21อยู่แล้ววิ่งทุกสัปดาห์
อ่า
21เนี่ยวิ่งทุกสัปดาห์
วิ่งบ่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่พอดีวันนั้นเนี่ยนะ ไม่ยอมกินเกลือแร่
ไม่กินเลยป่ะวันนั้น
ไม่กินเกลือแร่เลยแล้วเนะเนี่ยเป็นคนที่จะแพ้เครื่องดื่มเกลือแร่บางชนิดด้วย
เออ ประมาทมาก
ประมาณมากแล้วคือที่เขาเสิร์ฟที่งานเราก็ไม่กินคือวันนั้นน่ะมันสตาร์ตตอนตี 3ด้วย
ตี 3
แล้วมันไม่มีแดดค่ะแต่อากาศมันร้อนจัดมากแล้วก็มีฝน
ใช่ ร้อนมาก วิ่งออกไปเนี่ยอุณหภูมิ29อ่ะ30นะครับที่แบบที่ริมทะเล
ใช่ ทั้งที่ไม่มีแดดเลยนะ
เป็นไง
เราก็วิ่งไปวิ่งไป
อาการครบเลยไหม อาการ
คือเนว่านะตอนนั้นนะมันคือบทเรียนชีวิตเลยเนไม่ฟังเสียงร่างกายด้วย
อ่า
คือวิ่งไปแล้วอ่ะก็รู้สึกเหงื่อออกเยอะมาก
เออ
แต่เราก็ยังวิ่งต่อเราก็คิดว่าเออเหงื่อออกมันคงเป็นเรื่องปกติมั้งเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คราวนี้เนี่ยประมาณกิโลที่20แล้วนะทุกคน
อ่า
มันเริ่มมีอาการแบบมึนๆหัว แต่เราคิดว่าอีกไม่กี่ร้อยเมตรเราจะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
ก็คืออยู่ตรงทางตรงแล้วจะเข้ามาที่เส้นชัยแล้วนะ
เราฝืน ใช่
ที่บางแสนนะครับทุกคนก็น่าจะเคย
ใช่ค่ะ มันก็จะเริ่มมีอาการมึนหัว
ไปวิ่งก็จะรู้
ตาเบลอๆใช่
มึนหัวละ ตาเบลอ
ใช่
ครบเซต
ครบเสร็จเลย
<laughs>
เสร็จแล้วก็ วูบไปเลยค่ะ
วูบหายไปเลย คืออาการที่สูญเสียเกลือแร่นะครับ มาก
แล้วก็พอตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่ในเต็นท์พยาบาล
มาก อ๋อ
คุณหมอบอกทันทีเลยค่ะ คุณหมอที่เป็น director ของบางแสนนะคนนั้นเลยดูแลเนทเลย
หมอแป๊บ
ใช่เก่งมาก คุณหมอบอกว่า เนี่ย สูญเสียเกลือแร่ขาดเกลือแร่
ขาดเกลือแร่นะครับก็เลยกินเกลือแร่เข้าไป
ใช่ กินเกลือแร่เข้าไป
ตอนนั้น อ๋อคุณหมอก็จะเอาเกลือแร่ให้ทาน
คุณหมอเอาเกลือแร่ให้ทานแล้วก็ให้Heartbeat แล้วให้เนนอนพัก
ก็เกี่ยวกับเรื่องของ
หลังจากนั้นเนก็เดินกลับเข้าเส้นชัยทุกคน
เกี่ยวกับเรื่องของเกลือแร่อย่างแน่นอนในวันนั้นนะครับ
ค่ะ แต่มันมีอีกประสบการณ์หนึ่ง
อืม
ที่บางแสนอีกแล้วตอนนั้นน่ะเนวิ่งบางแสน42
เอ้า เออ
แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ เนวิ่งอยู่บนสะพานชลมารคค่ะ
ครับ
แล้วมันมีนักวิ่งท่านหนึ่งชักอยู่ที่พื้น
ช่วงนั้นน่าจะกิโลเมตรที่20
ใช่แต่อันนี้บางแสน 42นะ
20เองนะทุกคน บางแสน
ก็ประมาณครึ่งทาง
บางแสน12ตอนนั้นต้นปี 2022 นะครับ อากาศร้อนเหมือนกันนะ อากาศร้อนมากๆ
ใช่
วิ่งออกไปเนี่ยผมก็อยู่ข้างหน้าแหละจุดสวนกับคุณเนอยู่นะครับ ช่วงนั้นน่าจะผ่าน half คุณเนมาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
เออ
แล้วคราวเนี้ยเขาก็ชักอยู่แล้วพี่พยาบาลเป็นรถพยาบาลมาเร็วมาก
อ่า
มาชาร์จที่ตัวของนักวิ่งท่านนั้นนะคะ
อ่า
แล้วตะโกนว่าใครมีเกลือเม็ดบ้าง
เออ
อย่างนี้เลยนะ
เออ
แล้วเนะค่ะ พกไปเป็นซองค่ะ ทุกคนเนะมีเกลือเม็ดค่ะ
<laughs> เออ
เนะก็หยิบเกลือเม็ดขึ้นมา แล้วก็ให้พี่พยาบาลนะ เอายัดปากคนที่นอนชักอยู่เลยอะ
อ๋อกี่เม็ดอ่ะ
นี่คือเหตุการณ์จริงที่แบบ
เม็ดสองเม็ดเหรอ
ขนลุกมากใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็ตะโกนถามว่าเนมีเกลือใช้พอไหม
อ่า
เพราะว่าเนให้ผู้ป่วยไปทั้งซองเลย
อ่า
เขาก็บอกว่าเนก็เลยบอกว่าพอ
อ่ายังมีอยู่
เน พกมาเยอะมาก
เออ
เนมีประสบการณ์แล้วไงทุกคน เนจะไม่ยอมขาดเกลือแร่เด็ดขาด แล้วก็วันนั้นดีใจมากคือเราได้ช่วยคนด้วยอ่ะ
เออ อ่าวันนั้นก็คือพกไปสองซอง
ใช่
<laughs>
<laughs> ยิ่งถ้าเป็นมาราธอนเอาไปเยอะๆเลย
เออเออใช่ใช่ออกมาวิ่งจ็อกกิ้งกันแบบนี้นะครับ ตอนเช้าก็เพลินๆดี ส่วนคำแนะนำในการใช้ตัวของเกลือแร่ Salt Pro ที่เป็นชิลตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบเคี้ยวเนาะเราจะใช้ในงานอย่างมาราธอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณซองหนึ่งของผมนะ คือกินก่อนเลย2เม็ดนะครับ กินก่อนเลย2เม็ดเสร็จแล้วก็วิ่ง วิ่งไปเนี่ยประมาณ1ชั่วโมง45นาที1ชั่วโมง กินอีก2เม็ดนะครับผมก็อาจจะได้สัก10โลสมมุติ10กว่าโล เสร็จแล้ว20โล half เนี่ยก็กินอีก2เม็ดก็เป็น6แล้วนะ เสร็จแล้วก็30โลอีก2เม็ดก็เป็น8แล้ว สุดท้ายก็คือวิ่งจบแล้วก็กินอีก2เม็ดแสดงว่า1มาราธอนใช้1ซองครับ ประมาณนี้นะ เหงื่อนี่แบบร้อนมากนะครับตอนนี้ช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมานะหน้าร้อนผมก็ได้ทดลองตัวนี้นะ Salt Pro Chill นะครับ อ้าวคุณเน่ ยังไงบ้าง พักผ่อนนิดนึงไหนเกลือละ
เนี่ย
ผ่านไปประมาณ45นาทีนะครับตอนนี้เราเติมอีก2เม็ดกันดีกว่า
มา
เวลาเราพกไปอ่ะจริงๆอ่ะมันง่ายเพราะว่าไอ้ซองเนี้ยมันเป็น ซองแบบซิปล็อก แล้วก็อร่อยด้วยนะครับเวลากินไปเนี่ย มันจะไม่เหมือนก่อนหน้ารุ่นก่อนหน้าของ Salt Pro เขาจะเป็นแคปซูลมันจะไม่มีรสชาติ พอไม่มีรสชาติแล้วมันเป็นไงคุณเนว่า
คือ พอมันไม่มีรสชาติแล้วมันก็กินได้แต่มันไม่จอยอันเนี้ยมันจอยแล้วยิ่งเราวิ่งเหนื่อยๆนะคะเราก็อยากได้อะไรที่มันอร่อยอร่อย
กินแล้วมันแบบ
ชอบรสนี้
สดชื่นอะตัวนี้ก็ ถือว่าครบถ้วนตามที่เราคุยกันมานะครับ เพื่อความปลอดภัย ใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็เพื่อให้ วิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในเมืองร้อนแบบประเทศไทยบ้านเราเนี่ยผมรณรงค์มาตลอดเลยนะ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าจะต้อง กินเกลือแร่ ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบ แคปซูลแบบขวดแบบอะไรก็ตามนะครับ
ใช่
ห้ามขาดเลยนะเพราะว่าบ้านเรามันไม่เหมือนกับเมืองหนาว เราจะขาดได้ง่ายมากๆนะครับ
เนี่ยขนาดวิ่งเบาๆแบบเดียว เปียกแล้วอะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย เปียก เพจ7เพจ8เพจ6 เพจ7เพจ8โอ้โห
<chuckles>
แดดมาแล้ว ปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้เราเสียเกลือแร่ได้ง่ายมากๆก็คือความร้อนนะฮีทแล้วก็แสงแดดนั่นเอง นี่เลยนะครับตอนนี้เลย รีบวิ่งกลับบ้านกันกูเด้
มนุษย์เราต้องปรับตัวกับความร้อนแล้วล่ะ
ตอนนี้เป็นเพจ5เพจ4เพจ5กันแล้วนะครับตอนนี้
วิ่งหนีแดด
เมื่อกี้วิ่งเพียงชิวเพจ7
คุณสาแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปหรือออกกำลังกายไปแล้วเป็นตะคริวแล้วอะ แล้วเราเติมเกลือทันไหมอะ
คือ
มันได้ไหม
สมมุติว่าลืมกิน หรือไม่ก็ไม่ได้กินแต่ว่าเพื่อนให้ช่วงที่แบบเป็นแล้ว
เออ
มันก็จะช่วยเรื่องสมดุลร่างกายให้กลับมาเป็นปกติอย่างน้อยเราก็จะ ไม่เสี่ยงที่จะแบบมึนงงหมดสติ
เออไม่เป็นลมแบบนี้
ไม่เป็นลมนะครับแต่ว่า ตะคริวเนี่ยผมว่าไม่ทันละ
อ่า
ไม่ทันละ
ถ้างั้นแสดงว่าต้องกินก่อนนะ
ใช่ต้องกินก่อน
สำคัญมากเลย
ใช่ครับต้องกิน
ก่อนที่จะเป็น
ใช่ต้องกินก่อนที่จะเป็นหรือเหมือนกันเจลเหมือนกันก็คือ เวลาเราวิ่งไปนานๆอย่างเล่นวิ่งมาราธอนเนี่ยพวกเจลพวกเกลือแร่เนี่ย ต้องกินก่อนอาการนั้นจะมาถึง
ค่ะ
เช่น จะหิวใช่ไหมก็ต้องกินก่อน อย่าให้หิว
ค่ะ
ถ้าร่างกายหิวเกลือแร่เนี่ย แล้วไปกินเนี่ยมันไม่ทันแล้ว
ค่ะ
เหมือนกันนะครับเหมือนกัน
อย่าปล่อยให้ขาดก่อน
ใช่ใช่
ต้องเติมไว้ให้เต็มก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ผมกับคุณเอได้ประมาณ 6-7 โลนะวันนี้ วิ่ง เพลินๆเลย
ค่ะ
เหงื่อก็ออกดี
เหงื่อออกเนี่ย
แต่เรา
ก็สะใจนะ
แต่เราก็ไม่ต้องกลัวนะ
ใช่
เพราะว่าเรามีเกลือแร่เม็ด ซอฟโปรครับ
วิ่งให้สนุกนะคะ
บ๊ายบาย โอ้ยร้อนมาก เหงื่อออกเยอะมากครับทุกคนตอนนี้ ร้อนจริงเช้านี้ ช่วงนี้วิ่งยากจริงครับ อันนี้จะไม่มีคาเฟอีน ส่วนตัวเนี้ย สีเขียวมีคาเฟอีน สีแดง แอปเปิลก็ไม่มีคาเฟอีน นะครับ อันนี้พลัมนะวันนี้ลองชิมดูก่อน
อร่อย
อร่อย
<laughs> รสบ๊วยอร่อยมากเลยค่ะเนชอบแต่ถ้าวันไหนง่วงๆเนี่ยรสมะนาวเนี่ยคือเปรี้ยวจี๊ดอะมะนาวลาบอะทุกคน
คือ
สะใจมาก
อันนี้มันคือแบบ เหมือนบ๊วยเลยนะ
อืม
เหมือนบ๊วยแบบบ๊วยเค็มอ่ะแล้วมันสดชื่นอ่ะความรู้สึกสดชื่น15
ใช่
นาทีนะครับก่อนออกไปวิ่ง